สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้เอาแผงโซล่าเซลล์นะครับมาใส่กับ เครื่องช็อตไฟฟ้าล้อมวัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมใช้สองแผงนะครับเป็นแผงที่มากับพวกสปอตไลท์นะครับแต่ว่าสปอตไลท์เสียนะครับผมก็เลยถอดเอาแผงมานะครับ นี่นะครับ อันนี้มีแผงเองหนึ่งแผงนะครับแล้วก็ ขอข้างบ้านอีกหนึ่งแผงนะครับนี่นะครับ ไปขอเขามานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไปซื้อไอ้เนี่ยไอ้เรียกว่า control charger นะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับแต่ถ้าไม่ใส่นะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าถ้าต่อกับเครื่อง ไอ้ควบคุมรั้วไฟฟ้าถ้าต่อตรงไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมลองต่อดูแล้วนะครับปรากฏว่าไฟมาแรงอยู่นะครับ นี่นะครับถ้าต่อตรงนะครับ อันนี้ผมต่อโดยผ่านเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าต่อตรงไม่ใช้ก็ได้นะครับแบบนี้ อันนี้ราคาร้อยกว่าบาทนะครับที่ซื้อมานะครับส่วนแผงตัวนี้ก็ เป็นแผงของตัวเองแผงหนึ่งนะครับที่ ไอ้หลอดไฟมันเสียนะครับก็ไปถอดมานะครับ นี่นะครับก็ต่ออนุกรมกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับมา มาเชื่อมกับไอ้เหล็กแป๊บนะครับแล้วก็ เหล็กเพลาอันหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็สามารถถอดได้นะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับนี่ แบบนี้นะครับ เวลาจะใส่ก็ ตอกตอกแล้วก็ยกมาใส่เลยนะครับ นี่นะครับก็สามารถหมุนได้นะครับแต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับถ้าเพื่อนๆจะไม่ให้หมุนนะครับก็สามารถเอาไม้อะไรมาเสียบตรงนี้ไว้ได้นะครับนี่นะครับ เสียบขัดไว้ให้แน่นนะครับ ตัวแผงก็จะไม่หมุนนะครับ นี่นะครับตรงนี้ผมเชื่อมติดไว้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีน็อตนะครับก็สามารถใช้น็อต ไอ้น็อตยิงหลังคานะครับไอ้น็อตยิงสันไทยนะครับ มา ขันตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มีรูไว้แล้วนะครับตรงนี้ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมลองใช้กับแบตตัวนี้นะครับ เป็นแบต ไอ้จักรยานไฟฟ้านะครับแต่ตัวนี้เป็นแบตเก่านะครับมันไม่เก็บไฟนะครับ ปรากฏว่า ถ้าต่อกับแบตตัวนี้แล้วนะครับไฟก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เลยต่อตรงเลยนะครับนี่ต่อตรง ให้เพื่อนๆดูไฟนะครับ ไฟอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวดูไฟก่อนนะครับ นี่นะครับไฟมาแล้วนะครับไอ ไอปลั๊กตรงนี้หลวมนะครับนี่เพื่อนๆมองเห็นไฟไหมครับ ตามรั้วนะครับรั้วที่โดนกับไม้สดนะครับจะดังป๊อกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อหลอดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ต่อตรงจากแผงเลยนะครับ เดี๋ยวจะถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ หลอดไฟก็ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับราคาประมาณ ไม่ถึงร้อยนะครับหลอดตัวนี้ นี่นะครับคีบบวกลบเลยนะครับเป็นการต่อตรง เดี๋ยวต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความแรงประมาณไหนนะครับสำหรับ นี่ ก็ถือว่าสว่างเลยนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่แบตก็ต้องไปหาแบตก้อนใหม่มานะครับเพราะว่าแบตตัวนี้ น่าจะเสื่อมแล้วนะครับ อันนี้ผมเน้นใช้ของที่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะต่อรั้วไฟฟ้านะครับตอนกลางวันก็สามารถใช้แผงต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับแผงแผงแบบนี้ก็ สามารถใช้ได้นะครับ จะหมุนไปทางไหนก็หมุนได้เลยนะครับแดดอยู่ทางไหนก็ หมุนรับแดดได้เลย นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ นี่นะครับรั้วที่ใช้นะครับก็ ยาวประมาณนี้นะครับ พื้นที่สิบไร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวหลอดไฟเก่านะครับ หลอดไฟเก่าที่ ผมนำแผงมาใช้นะครับเป็นหลอดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ